ก็กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TPGM Channel นะฮะวันนี้เราอยู่กับ Roblox Blox Fruits เหมือนเดิมครับ เล่นมาถึงเวล 700 แล้วฮะก็เตรียมตัวไปโลกใหม่นะฮะโลกแรกเนี่ยนะครับมันจะมีโลกแรกโลก 2 โลก 3 นะครับเป็นทะเลแรกทะเล 2 ทะเล 3 เขาเรียกแบบนี้ C1 C2 C3 เนาะ คือ ขอพูดเรื่องความรู้สึกก่อนแล้วกันนะฮะ ไม่สินะครับความรู้สึกไม่สำคัญช่างมัน <laughs> ขอพูดสิ่งที่ผู้เล่นใหม่สมควรรู้ดีกว่านะครับเอาแบบสิ่งที่ผู้เล่นใหม่สมควรรู้นะครับผู้เล่นใหม่นะครับแบบเอาแบบเพิ่งเล่น Roblox Blox Fruits เลยนะครับ Roblox Blox Fruits เนี่ยนะครับเป็นเกมที่จำลองมาครับมาจากวันพีซนะครับก็จะมีผลปีศาจเทคนิคการต่อสู้ปืนดาบนะครับ สไตล์การต่อสู้เนาะ อันนี้สำหรับพื้นฐานเลยนะ สำหรับพื้นฐานนะครับ สไตล์การต่อสู้มีอยู่ นะครับ4แบบนะครับมีอยู่4แบบจะมีหมัดนะครับหมัดเนี่ยก็จะมีวิชานะครับคาราเต้หรือว่าจะเป็น หมัดสายฟ้าหรือว่าจะเป็นหมัดอะไรก็ว่ากันไปนะครับเอาทำไมหันหน้าทางนู้นหมัดอะไรก็ว่ากันไปนะครับมีหลายวิชานะครับผมขออ้างอิงจากเว็บวิกิได้ไหมนะครับขออนุญาตอ้างอิงจากวิกิแล้วกันนะครับจะได้ เนี่ยนะครับ สไตล์การต่อสู้นะครับสไตล์การต่อสู้จะมีอยู่4แบบนะครับ นะผลไม้ปีศาจนะครับ1 2สไตล์การต่อสู้หมัดนะครับก็จะเป็นหมัดไฟฟ้าหมัดคาราเต้กังฟูนะครับเพื่อนๆอาจจะงงไม่เป็นไรฟังไปเพลินๆแล้วกันนะฮะ แล้วก็การใช้ดาบนะครับแล้วก็การใช้ปืนนะครับ นี่คือพื้นฐานนะครับของ Roblox ส่วนนะครับ วิธีการหาพี่ผมจะหา เทคนิคการใช้หมัดจากไหนผมจะหาผลปีศาจจากไหนผมจะหาปืนจากไหนผมจะหา ดาบจากไหนนะครับของพวกนี้สามารถหา drop ได้นะครับ ตัวอย่างแรกแล้วกันนะครับผลปีศาจเนี่ยนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับสามารถมาที่ Blox Fruit Dealer ได้เลยตรงนี้นะครับแล้วก็ซื้อได้เลยถ้าคุณเป็นผู้เล่นใหม่เวล1นะครับคุณสามารถซื้อแค่ผลกิโลกับผล spin ได้เท่านั้นแต่ผมแนะนำให้ใช้ผลกิโลกิโลดีกว่านะครับสะดวกดีนะครับสะดวกดีนะครับ นะ ผลกิโลจะเวลง่ายกว่านะครับ damage เยอะกว่านะครับหรือจะเป็นผู้เล่นสายดาบก็ได้ครับซื้อดาบนะครับซื้อดาบนะครับ cutlass เห็นไหมครับ ดาบคาตานะหรือ cutlass นะครับก็จะเป็นถุงมือนะครับอันนี้เห็นไหมครับก็จะเป็นถุงมือ นี่เห็นไหมครับ ดาบมันก็ดาบเหมือนกันแหละครับแค่สไตล์ไม่เหมือนกันแค่นั้นเองนะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับ นะครับ ส่วนหมัดเนี่ยนะครับคุณ นะครับจะเริ่มเรียนได้ท่าแรกถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นที่เกาะ นางเงือกนะครับเกาะใต้ทะเลนะครับ เกาะของเผ่าเงือกนะครับเป็นคาราเต้กังฟูมั้งถ้าจำไม่ผิดนะผมก็ไม่มั่นใจผมยังไม่ได้เรียนเลยนะครับ ปืนนะครับสามารถ drop ได้นะครับจากบอสอาคาอินุนะครับหรือบอสอื่นๆนะครับเพราะว่านะครับ จะให้ดูนะครับปืนเนี่ยฮะสามารถซื้อได้นะครับปืนอาวุธยิงไกลถือว่าเป็นอาวุธประเภทเดียวกันนะครับผมขอรวมแบบนี้นะครับอาวุธยิงไกลนะครับ อาวุธยิงไกลนะครับ บางชนิดสามารถซื้อได้นะครับ สามารถซื้อได้บางชนิดก็ต้อง drop เอานะครับ จากบอสนะครับ จากบอสนะจ๊ะ ดาบเหมือนกันนะครับ บางชนิดสามารถซื้อได้นะครับ บางชนิดก็ต้อง drop เอาเป็นไอเทมพิเศษนะครับนะ แต่นะครับ พอยังอย่าพูดข้ามเรื่องแล้วกันนะเดี๋ยวงงนะครับ ผลปีศาจเนี่ยครับ ผลปีศาจสามารถหา drop ได้ตาม map ใต้ต้นไม้อย่างเงี้ยครับ เห็นไหม มันจะมีผลปีศาจอยู่แค่ให้เพื่อนๆลองเช็คดูนะครับ ลองสมมติเพื่อนๆอยู่ในเกาะโจรสลัดหรือว่าเกาะ ทหารเรือหรือว่าเกาะไหนก็แล้วแต่นะครับ สามารถนะครับมัน drop นะ ผมบอกเลยว่ามัน drop นะครับ มัน drop แต่จะบอกว่าพี่ ผมมาทีไรผมก็ไม่เคยเห็นเลยอ่ะนะครับ มัน drop จริงเหรอ หรือว่ามีแต่คำหลอกนะครับ มัน drop จริงครับ มัน drop จริง แต่เพื่อนๆไม่ทันคนที่เขาซื้อนะครับ ไอเทมนะครับ ไอเทมมีไหนวะ นี่ครับ การแจ้งเตือนผลปีศาจครับ มันจะแจ้งเตือนเมื่อคุณซื้อนะครับ ว่าเกิดตรงไหนตรงไหนครับ คุณไม่มีทางทันเด็ดขาดนะครับ เพราะส่วนหน้าเขาใช้ผลแสงผลอะไรในการบินไปเอานะครับ มันก็จะสุ่มเหมือนกันนะครับ มันก็จะสุ่ม drop ทุกผลเหมือนกันนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าผลระดับ สุดยอดเนี่ยมันจะ drop ไหมนะครับ มันจะ drop แค่Legendary มั้งนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ย มันไม่น่า drop ผลเสือผลอะไรพวกนี้นะ มันน่า drop ผลแค่เนี่ยนะครับ ตั้งแต่ ผล gravity ไล่ลงไปเนี่ย มันน่าจะประมาณนี้นะครับ เป็นการสุ่มนะครับ เป็นการสุ่ม นะครับนะครับ เนี่ยส่วนถึงเวลา refresh ก็เพื่อนๆเก็บเงินมาซื้อได้นะครับ มาซื้อได้นะครับ ถ้ามีตังค์นะ เพื่อนๆก็มาซื้อได้เลยนะครับ ถ้ามีตังค์นะครับ ผลปีศาจนะครับ แบ่งออก เป็น 2 ประเภทนะครับ เป็น 2 ประเภท 2 ประเภทยังไง ประเภท 1 ประเภทที่ได้มาฟรีๆ drop มาคนให้มา เอ้ยไม่ใช่ดิ คนให้มานี่ไม่มั่นใจนะ drop มากาชามานะครับ กาชาคืออะไร กาชาคือนะครับ สิ่งที่เราเลเวล 50 แล้วเราไปหมุนกาชานะครับ ที่เกาะ jungle นะครับเกาะนี้นะครับเกาะนี้นะครับเวล 15 เนี่ย พอเวล 50 เราสามารถหมุนนะครับ หมุนผลปีศาจได้นะครับ สุ่มกาชาแหละนะครับ 2 ชั่วโมงต่อ 1 ผลนะครับ สามารถสุ่มได้ไม่รู้แหละจะได้ผลดีไม่ดีนะครับ สามารถมาสุ่มได้ที่ผลที่เกาะนี้นะจ๊ะเนี่ยเห็นไหมเกาะที่อยู่หน้าผมเนี่ยนะครับเนี่ยเกาะนี้นะครับเกาะนี้นะครับ มันผลปีศาจที่ได้มาฟรีๆนะครับ จะซื้อจากร้านอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าไม่ใช้นะครับเงิน Robux ซื้อนะครับ เงิน Robux คือเงินอะไร เงิน Robux คือเงินเกมที่เราเติม เงินจริงที่เราเติมเข้าไปนะครับ คือเงินจริงที่เราเติมเข้าไป ผลนั้นนะครับ ผลนั้นนะครับ ผลที่ เราใช้เงินจริงซื้อครับเราใช้เงิน Roblox ซื้อจะไม่หายไปเด็ดขาดและจะสามารถสลับใช้ได้เรื่อยๆอันนี้เป็น เพื่อนๆต้องฟังไว้นะครับผลฟรีนะครับกินแล้วผลเก่าหายเลยแต่ถ้าเป็นผลซื้อนะครับกินแล้วนะครับผลเก่าก็จะยังอยู่นะครับใช้เงินจริงซื้อผมก็ไม่รู้แหละว่ากี่พัน นะครับผมก็ไม่รู้แหละว่ากี่พันนะครับนี่อันนี้คือตอนเวล50นะครับสามารถมาสุ่มได้นะครับโลก1โลก2โลก3นะครับจะมีหมดเห็นไหมครับ อันนี้ผมเวล700แล้วแล้วก็จะใช้เงิน100,000นะครับอ่ะซื้อดูนะครับ เหลือเวลาอีก13นาทีนะครับไม่เป็นไรนะครับนะ ถ้าเป็นผลซื้อนะครับ ไม่กลับไม่กลับไม่กลับนะครับไม่กลับ ถ้าเป็นผลซื้อก็จะอยู่ตลอดนะครับถ้าเป็นผล ไอ้เหี้ยโดนถล่มไอ้สัตว์เอ้ยกูขโมยเรือมันนะครับ อ้าย ไอ้สัตว์เอ้ยแม่งฆ่ากูใครวะ ไอ้เลว นะครับ ก็นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ ทริคสำหรับผู้เล่นใหม่มันก็ไม่มีอะไรยากมันก็ไม่มีอะไรยากนะครับนะไม่มีอะไรยากนะครับผมคิดว่าไม่มีอะไรยากสำหรับคนที่อยากลองเล่น Roblox นะครับ โอเคอันนี้คลิปนี้ผมจะรวม ข้อมูลคร่าวๆของโลกแรกไว้แล้วกันนะครับ ข้อมูลคร่าวๆของโลกแรกและสิ่งที่จำเป็นนะครับ สิ่งที่จำเป็นต่อไปอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือเกาะนะครับน้ำแข็งเดี๋ยวผมพาไปเดี๋ยวผมตัดภาพไปที่เกาะน้ำแข็งแล้วกันนะครับมีอีกเรื่องนึงนะครับพอถึงเกาะนี้แล้วเกาะนี้ก็สำคัญ Frozen Village จำไว้นะครับพอเพื่อนๆนะครับ เยี่ยมจะฆ่ากูวะ อย่านะมึงไอ้สัตว์อย่านะมึง พอเพื่อนๆนะครับ สุ่มผลปีศาจแล้วนะครับพอเพื่อนๆสุ่มผลปีศาจแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับกดเก็บด้วยอย่างเช่นผมจะยกตัวอย่างให้นะครับอย่างเช่นนะครับ มึงสู้อะไรกันเนี่ยอย่างเช่นนะครับ ผลปีศาจสุ่มมานะครับสุ่มมาแล้วนะครับมันก็จะอยู่ในมือเราแบบนี้นะครับมันจะอยู่ในมือเราแบบนี้นะครับ กดคลิกนะครับกดคลิกนะครับ กดคลิก เพื่อทำการเก็บไว้ในกระเป๋าด้วยนะครับหรือจะวางหรือจะกินแล้วแต่นะครับ ถ้าไม่เก็บแล้วคาไว้ช่องข้างหน้านี้คือหายนะครับผมบอกเลยว่าคือหายนะครับหายแน่นอนนะครับหายแน่กดเก็บไว้ในกระเป๋าด้วยเก็บถ้าเป็นผลฟรี นะครับผลที่สุ่มมานะครับสามารถเก็บได้ผลเดียวนะครับเก็บไว้นะครับเก็บไว้นะครับเก็บก็เก็บอยู่ในกระเป๋าแล้วนี่คือทริคเล็กๆนะครับโอเคพอเพื่อนๆนะครับ อันนี้คือเฟส2อันนี้คือแผนที่เฟส2ของโลกแรกนะครับนะก็จะมี120นะครับเกาะมารีนฟอร์ดนะครับเกาะมารีนฟอร์ดจะมี raid boss หนวดขาวอยู่นะครับก็ให้เพื่อนๆไปล่ากันได้เวลจะ150นะครับชวนเพื่อนๆไปล่าได้นะครับโอเค แต่สิ่งที่สำคัญนะครับในเกาะนี้นะครับมีเพียงอย่างเดียวนะครับเรื่องเวลผมไม่ได้พูดแล้วกันนะครับ มีเพียงอย่างเดียวนะครับคือ สมมติเพื่อนๆลงมาตรงนี้ใช่ไหม สมมติเพื่อนๆลงมาหลังบ้านตรงนี้นะครับสมมติเพื่อนๆลงมาหลังบ้านตรงนี้นะครับ ลงมาตรงนี้นะครับ ลงมาตรงนี้นะครับ ก็ให้มาเรียน นะครับฮาคิเกราะนะครับฮาคิเกราะนะครับ ability teacher นะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ air super jump กระโดด2ที อันนี้ออร่านะครับคือฮาคิ อันนี้ flash step คือการก้าวแบบก้าวพริบตานะครับ ให้เพื่อนๆเรียน 2 อันแรกนะครับนี่นะครับ ให้เพื่อนๆเรียน 2 อันแรกด้วยนะครับ เรียน 2 อันแรกด้วยนะครับนะ ถามว่าพี่ทำไมผมต้องเรียนฮาคินะครับ ถ้ามึงไม่มีฮาคิมึงก็ตีนะครับ สายโลเกียไม่เข้านะครับนะ ผมบอกไว้ก่อนนะครับ ส่วน double jump เนี่ยนะครับ เราไปใช้ตอน เราไปใช้ตอนอยู่คุกอิมเพียวดาวนะครับ อยู่คุกอิมเพียวดาวนะ อยู่คุกอิมเพียวดาวนี่สำคัญมากนะครับ ผมบอกไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปคุกอิมเพียวดาวนะครับ ถามว่าทำไมถึงสำคัญพี่เกาะคุก อ๋อทำไมถอยเรือไม่ได้ ไอ้เหี้ยเอ้ยถอยไม่ได้นะครับ คุกอิมเพียวดาวนะครับ คุกอิมเพียวดาวตรงนี้นะครับเวล200นะครับ ผมอยู่ยัน300นะครับ ตรงนี้นะครับคุกอิมเพียวดาวนะครับ เป็นเกาะที่นะครับ มีแต่ขาเข้านะครับ ไม่มีขาออกนะครับ ผมจะบอกไว้นะครับ มีแต่ขาเข้าไม่มีขาออกนะครับ งงไหมนะครับ งงไหมมีแต่ขาเข้าไม่มีขาออกยังไงนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะพามานะครับจำไว้เลยนะครับ ถ้าใครถึงเลเวลที่จะมาเกาะคุกอิมเพียวดาวแล้วนะครับ ถ้าไม่กินผลปีศาจที่บินได้ก็ให้มาเรียน air jump ก่อนนะครับ ที่เกาะเมื่อกี้นี้นะครับ เกาะนี้เกาะน้ำแข็งนะครับ ผมลงมาแบบเมื่อกี้แหละนะครับ ให้ลงมาด้วยนะครับ ไม่งั้นนะครับ คุณจะออกจากเกาะไม่ได้นะครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับ ประสบการณ์คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงขอมาพูดเรื่องนะครับ ก็โลกแรกนะครับ อาจจะไม่หมดหรอก มันมีความลับซ่อนอยู่เยอะนะครับ เพราะ อันดับแรกเลยโลกแรกแบ่งเป็น2เฟสเฟส1กับเฟส2เพราะเฟส1จะเวลแค่120มั้งนะครับเฟส2ก็เวล120จนถึง700อะไรก็ว่าแล้วแต่นะครับ โลกแรกอยู่แค่เลเวล700นะครับเออเนาะเพื่อนๆอาจจะงงนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ฟังไปเรื่อยเดี๋ยวเข้าใจนะครับ บอสทุกตัวนะครับ มี item drop นะครับแทบทุกตัวแทบทุกตัวให้มา search เอาได้นะครับนะ นี่นะครับนี่เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมนะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีคนให้เช่าเรือขาออกนะครับ เห็นไหมถ้ามาแล้วนะครับ ถ้ามาแล้วเดี๋ยวผมเอาเรือไปจอดแอบไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรือหายนะครับเดี๋ยวเรือหายซวยเลยนะครับ เรือหายนี่ซวยเลย นะครับอ่ะ นะครับอ่ะจอดเรือแอบไว้ตรงนี้นะครับจอดไว้ข้างหลังนะครับ เดี๋ยวเรือหายชิบหายซวยเลยนะครับอ่ะ อ่ะนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มี air jump เนี่ยเพื่อนจะเล่นยากมากนะครับเนี่ยเห็นไหมนะครับพอเพื่อนๆเข้ามาแล้ว อันนี้คือข้อควรระวังเลยนะสำหรับเพื่อนๆมาคุก Impel Down นะ ถ้าไม่มีผลปีแนะนำให้กินผลปีศาจที่บินได้จะดีกว่านะครับแนะนำให้กินผลปีศาจที่บินได้จะดีกว่าแต่ถ้าไม่มีจริง ๆนะครับ ก็ ให้ทำตามวิธีนี้ได้นะครับ อันนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ สมมติเพื่อนๆอยากออกจากเกาะแล้วนะครับ อยากออกจากเกาะแล้วเวลตันแล้วนะครับ เวลตันแล้วนะครับ โอ้ยเชี่ยตีโคตรแรงเลยสัตว์ เวลตันแล้วออกไม่ได้ทำไงดีอะนะครับทำไงดีนะครับ วิธีแรกนะครับ หาคนช่วย หาคนเอาเรือ มารับเรานะครับ เพื่อออกไปนะครับ นั่นคือวิธีแรกนะครับ ให้เพื่อนมาช่วย วิธีที่2นะครับ นี่เพื่อนเพื่อนเรียน air jump แล้วใช่ไหม ท่านเพื่อนเรียน air jump แล้วนะครับ ก็นะครับ คืนผลปีศาจที่กินนะครับ สมมติเพื่อนๆกินผลปีศาจอยู่เพื่อนๆไม่สามารถบินได้เอ้ยไม่สามารถ ว่ายน้ำได้ใช่ไหมเพื่อนๆก็มาคืนผลปีศาจที่นี่ก็ได้นะครับ ใช้เงิน50,000นะครับนะ ก็จะถอดผลปีศาจออกนะครับ แล้วก็ว่ายน้ำกลับเมืองได้นะครับ นี่คือวิธีที่เขาจำกัดมานะครับ ส่วนวิธีที่3ก็นะครับ บินไปนะครับ บินไปนะครับ มึงมีทางเลือกอ่ะ มึงไม่มีทางออกอ่ะ มึงทำไงอ่ะนะครับ มึงก็ต้องบินอย่างเดียวอ่ะนะครับ มึงก็ต้องบินอย่างเดียวนะครับ บินไปนะครับ แค่นั้นแหละนะครับ มันไม่มีวิธีเยอะหรอก ขนาดผมนี่ยังต้องให้คนอื่นมาช่วยเลยนะครับ กว่าจะออกจาก เกาะนี้ได้นะครับ ถ้าไม่มีคนช่วยเนี่ยบอกเลยว่าตายอย่างเดียวนะครับ ตายอย่างเดียว นี่คือข้อควรระวังนะครับ การที่มาคุก Impel Down นะครับ ก็มีน่าจะมีประมาณนี้แหละมั้งนะครับ นี่นะครับอ่ะต่อมาครับ เรื่อง stat ค่าพลัง เรื่องค่าพลังนะครับ ผมแนะนำให้อัพ ประชิดนะครับ ประชิดคือพลังงานนะครับ ป้องกันคือเลือดนะครับ ผลปีศาจคือเน้นผลปีศาจ ถ้าเพื่อนๆเล่นสายดาบก็เล่นสายดาบ ถ้าเพื่อนๆเล่นผลปีศาจก็เล่นผลปีศาจ หรือจะเล่นผสมก็ได้นะครับ แล้วแต่ แต่ส่วนมากเขาจะเล่นประชิดป้องกันแล้วก็ผลปีศาจนะครับ ประชิดนะครับ เอาไว้นะครับ เวลาเราใช้กระโดดหรือว่า fast step หรือยังไงแหละนะครับ กระโดดอะไรก็แล้วแต่ต้องใช้ประชิดนะครับ ลงไว้สัก1,000ก็ได้หรือ2,000นะครับ อย่างละ2,000กำลังดีนะครับ อย่างละ2,000กำลังดีนะครับ เลือดสำคัญนะครับ เลือดสำคัญมาก ผมจะบอกไว้นะครับ เลือดกูอยู่ไหนวะ เลือดสำคัญมากนะครับ เลือดสำคัญมากนะ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ เลือดสำคัญมากสำคัญเลยแหละ ไม่ใช่สำคัญมากสำคัญเลยนะครับ ในการที่เราจะสู้บอส การจะแทงบอสเนี่ยเลือดสำคัญอยู่สัก 4,000 3,000 4,000 ก็ได้ครับเนาะ ให้พอได้ไม่โดนบอสทีเดียวตาย นะครับ ก็ มีอะไรอีกล่ะนะครับ ส่วนพี่ผมจะเล่นสายไหนดีให้มันแรงๆนะครับ ดาบนะครับ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่ น่าเล่นนะครับ ดาบเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าเล่นนะ ผมแนะนำนะครับ ดาบค่อนข้างแรงนะครับ อาชีพดาบนะเพราะแถมตีได้ตลอดด้วยนะครับ แล้วไอการที่เราไม่มีตังค์ไปเติม Roblox เนี่ยนะครับนะไอการที่เราไม่มีตังค์ไปเติม Roblox แล้วนะครับ ยังไงล่ะนะครับ คือ กว่าจะได้ผลปีศาจดีๆมันยากครับมันยากมากนะครับมันยากมากก็เลยต้องพึ่งดาบพึ่งปืนเอานะครับ เนาะมันก็ต้องพึ่งกันอย่างนี้แหละนะครับมันทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็ต้องพึ่งกันแบบนี้แหละนะครับ ดาบเป็นคือผลปีศาจบางผลนะไม่มีแบบไม่สามารถใช้คลิกซ้ายได้นะครับหรือตีธรรมดาได้นะครับอย่างเช่นผลมืดหรือผลอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ไม่ตีที่ตีซ้ายไม่ได้นะครับผลยางกดคลิกซ้ายได้คือตีได้ตลอดนะครับต้องเลือกผลดีๆนะครับ ก็เรื่องผลปีศาจเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันแล้วกันนะครับว่าผลไหนดีผลไหนไม่ดีแต่ส่วนมากนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะ ผมแนะนำเลยนะครับผลที่บินได้นะครับผลที่บินได้นะครับผลที่บินได้ผลควันผลทรายผลไฟนะครับผลไฟผลทรายผลไฟผลอะไรอีกวะผลแสงนะครับผลน้ำแข็งนะครับผลปีศาจนะครับผลพายุน้ำแข็งนะครับ นะครับผลที่มันสามารถช่วยตัวเองได้เยอะๆนะครับ มันจะดีนะครับ ผลที่แบบติดอยู่เงี้ยคือไม่ดีเลยนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนนี่คือ เกียร์สอง เอามันคุยมันเปิดนี้เข้าไปวะ โอเคช่างมันนะครับประมาณนี้แล้วกันนะ สำหรับโลกแรกนะครับก็ไม่ได้ยากนะครับไม่ได้ยากไม่ได้ยากสักเท่าไหร่นะครับไม่ได้ยากสักเท่าไหร่เนาะก็มีไอเทมมากมายนะครับถ้าใครเป็นสายสะสมอ่ะผมแนะนำให้ล่าบอสเพื่อสะสมนะครับนะล่าบอสเพื่อสะสมไอเทมนู่นไอเทมนี้นั่นได้เลยนะครับเพราะเราไม่จำเป็นต้องเติมอะไรมากนะครับเราเน้นผลปีศาจเดียวได้ผลปีศาจก็โหดขึ้นละนะครับก็โหดนะครับประมาณนี้นะครับ สำหรับโลกแรกนะผมว่ามันต้องเป็นข้อมูลนะครับให้เพื่อนๆได้บ้างแหละนะครับเนาะสำหรับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง TPGM Channel ด้วยนะครับเนาะ ส่วนเรื่องฮาคินะครับส่วนเรื่องฮาคินะครับเรื่องฮาคิที่เรียนมาแล้วนะครับก็ให้กดตัว J นะครับในการเปิดใช้นะครับตรงนี้ เดี๋ยวขอปิดก่อนนะครับกดตัว J เปิดใช้ฮาคินะครับ ต้องฝึกใช้ฮาคิไปเรื่อยๆนะครับมันจะเคลือบตัวนะครับเคลือบตัวทั้งตัวเลยนะครับถามยังไงพี่ฝึก ทำยังไงให้ฮาคิเคลือบตัวนะครับให้กดใช้ฮาคินะครับกดใช้ฮาคิ กลิ้งตรงนี้นะครับแล้วก็ตีธรรมดานะครับห้ามตีธรรมดานะครับมันจะสะสมฮาคิไปเรื่อยๆนะครับ มันจะสะสมฮาคิไปเรื่อยๆนะครับ ตีธรรมดา นะครับ ตีธรรมดาไปเรื่อยๆนะครับยิ่งมีมอนเยอะนะครับยิ่งได้ประสบการณ์ค่าประสบการณ์เยอะนะครับเป็นถือว่านั่นถือเป็นเรื่องดีนะครับนะ ยิ่งมีฮาคิเยอะยิ่งได้ค่าประสบการณ์เยอะนะครับแต่ประมาณนั้นนะครับสำหรับการ ฝึกฮาคินะครับแล้วก็จะมีฮาคิสังเกตอีกอันหนึ่งนะครับที่ต้องไปฆ่าบอสเซเบอร์นะครับฆ่าบอสผมแดงในการเปิดเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้ทีหลังแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับรีวิวโลกแรกนะครับ โลกแรกเป็นยังไงเหรอไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ไปโลก2น่าจะตื่นเต้นกว่านี้นะครับไปโลก2น่าจะตื่นเต้นอ่ะอีกเรื่องนึงนะครับ อีกเรื่องนึงโค้ด EXP สำคัญมากนะครับโค้ด EXP สำคัญมากให้เพื่อนๆนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยคือการที่มีโบนัสคูณ 2 มันสำคัญนะครับให้กดเข้าไปนะครับ Blox Fruits นะครับ Blox Fruits แล้วก็เขียนโค้ดนะครับตามผมเลยนะครับ กดเข้าไปนะครับ มันจะมีโค้ดใหม่อยู่เนี่ยครับเขาบอกว่าเนี่ยเป็นโค้ดใหม่นะครับเนี่ย เห็นไหม one hour นะครับกด copy นะครับกด copy ตรงนี้นะครับ copy นะครับกดคลิกขวา copy นะครับ กด copy ให้หมดเลยอันนี้คือโค้ดใหม่นะครับอันนี้คือโค้ดใหม่นะครับโค้ดใหม่ นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปให้ทีหลังแล้วกันนี่โค้ดใหม่นะครับ อยู่นี่นะครับแล้วกดตรงนี้นะครับรูปทวิตเตอร์ตรงนี้นะครับกด copy ลงนะครับ อันนี้ผมใช้ไปแล้วนะครับสำคัญมากนะครับเนาะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่รู้นะครับถ้าใครรู้แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง TPGM Channel ด้วยอยากเสริมอะไรมันยังมี ลูกเล่นอะไรอีกไม่รู้แหละที่ผมยังไม่ได้ทำนะครับหลายอย่างเลยนะครับเดี๋ยวผมยังไม่ไปจากโลกแรกง่ายหรอกนะครับนะก็โลกแรกขอฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเราเจอกันโลก2นะครับเดี๋ยว ถ้าโลกแรกยังผมยังไม่ได้ดาบนู่นดาบนี่ดาบนั่นเลยนะครับประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจอยากจะเล่น Roblox นะครับผลปีศาจดีนะครับมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับผมจะบอกไว้เลยถ้าผลปีศาจโกงนะสบายนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย นะครับต่อจากเมื่อกี้นิดนึง <laughs> เพิ่งไปหาวิธีเข้ามานะครับถ้าใครมาเกาะเงือกแล้วนะครับแม่งเข้าตรงนี้ไม่ได้นะเข้าตรงนี้ไม่ได้นะมึงต้องเข้าตรงนี้นะปึ๊บเข้าไปไอ้เหี้ยเข้าได้เฉยนะครับ Water Kung Fu นะครับสวัสดีพูดคุยนะครับ Would you like to learn Water Kung Fu Fight นะครับส่วน has special skill นะครับเรียบร้อยนะครับ Water Kung Fu นะครับโอเคนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ไอ้หยานะครับตบแปะตบแปะนะครับใช้เงิน 750,000นะครับ ไหนมาดูกันนะครับนี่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 เราก็ต้องอัพประชิดด้วยนะครับเราต้องอัพโจมตีประชิดด้วยนะครับเพื่อเพิ่มความแรงนะจ๊ะ Water นะครับเลือกเอาจะเล่นสายไหนนะครับ ไหนขอลองหน่อยที่ว่าแรงจริงหรือเปล่านะครับ Water Kung Fu ก็จะมีหลายเวอร์ชันนะครับ1 1 2 3หรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะครับลองหน่อยดิ อ๋อ ผมว่าต้องเปิดฮาคิด้วยนะครับ อ๋อตบแปะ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  ตบแปะนะครับไปเครียดอย่างนี้ไม่ไหวนะครับอย่างนี้ไม่ไหวนะครับอย่างนี้ไม่ไหว นะครับ อย่างนี้ไม่ไหวโอ้ อยู่ไหนอะลงไปละลงไปละนี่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  นะครับ Water Kung Fu level up อ้าว Water Kung Fu level up นะครับโอเคนะครับ อยากรู้จังเลยว่านะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับนี่แค่นี้เองนะครับ Water Kung Fu นะครับประมาณนี้นะครับไปละนะครับ